คนปกาเกอะญอก็มีอะไรครับ โอเคนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมเนาะ โอเค จะดูว่าพร้อมจริงหรือเปล่านะครับผม ကီစ့ၢ်ကီးနီၤ ပှၤကညီก็มีหัวใจเนาะ
ภาพหน่อย
ใครๆ เขาหาว่าฉันนั้นเป็นคน
ทางลงแล้ว
เป็นคนไร้ซึ่งที่อยู่อาศัย เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน ซึ่งตัวฉันไม่เข้าใจ จะอยู่กับป่ามาตั้งแต่เกิด ถิ่นฐานกำเนิดฉันอยู่ตรงนี้ ที่ไหนครับ บรรพบุรุษฉันเคยทำกิน สายน้ำพงพีหล่อเลี้ยงชีวิต ฉันเรียกตัวเองว่า ซึ่งหมายความว่าฉันก็คือคน ไม่ใช่ควายเนาะ ပှၤကညီ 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 คนปกาเกอะญอก็มี ฉันเป็นคนป่า เป็นคนภูเขา
เป็นคนภูเขา
ใช่ ฉันเป็นอะไรครับ ฉันอยู่บนภูเขา ทำมาหากิน โปรดจงเข้าใจ ฉันมีจิตใจเหมือนคนทั่วไป ตบมือให้โซโล่หน่อยครับ
จอด จอด ยางรั่วอีกแล้ว
ฉันมีภาษาและภูมิปัญญา มีวัฒนธรรมและประเพณี มีชีวิตและจิตใจ ทำไมถึงไม่เข้าใจ จะอพยพฉันออกจากป่า และหาว่าฉันเป็นผู้ทำลาย ฉันไม่ได้อยู่เพื่อหวังทำลาย พิสูจน์ได้ยังไงครับ
ต้นไม้ป่าไม้ก็เป็นพยาน
ฉันเป็นคนป่า เป็นคนภูเขา
เป็นคนภูเขา
ใช่ ฉันเป็นแกว่าเคยยอช้าง อยู่บนภูเขา ทำมาหากิน โปรดจงเข้าใจ ฉันมีจิตใจเหมือนคนทั่วไป ฉันเป็นคนป่า
เป็นคนป่า
เป็นคนภูเขา
เป็นคนภูเขา
ใช่ ฉันเป็น
แกว่าเกิด
ฉันอยู่บนภูเขา